รูปนะคะที่มีภาพของมูลนิธิโครงการหลวงนะคะ
ก็เป็นข้าวที่ผ่านมาแล้วข้าวผ่านมาแล้ว
3 กรอบนะคะ อันนี้ข้าวที่เราผัดมาแล้วเรานำมาอุ่นต่อนะคะ
ผ่านมาแล้ว
สาธิตอย่างเดียวไม่พอใจดีค่ะ เราให้คุณได้ชิมกันด้วยนะคะ
โอเค ส่วนผสมเหมือนเดิมครับ
ข้าวดอย ข้าวกล้องดอย กุ้งก้ามแดงนะคะ ส่วนผสมเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวใช้นี่ตักนะ ค่ะ ก็ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ พริก สามสี
พริกสามสี
ตามมาด้วยถั่วลันเตา ใช่ไหมคะ
เครื่องเราไม่ยั้งครับ
เครื่องเราไม่ยั้งต้องใส่เยอะ
เราไม่ยั้งครับ
นะ
สีแดงชอบ
สีแดง สีเขียว สีเหลืองนะคะ ข้าวกล้องหลากสีมาก ตอนนี้กลายเป็นแบบสีส้ม ต่อไปสีส้มนะคะ
ก็เนี่ยครับคือข้าวกล้องเป็น มีวิตามินดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งเราสามารถเอาผักที่มีสีสัน ทางอาหารใส่ลงไปก็ยิ่งเพิ่มความอร่อยแล้วก็คุณค่าด้วย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยังใช่ไหมครับ
ทำไม่ยากเลยค่ะ หั่นผักประมาณนี้ค่ะ ใช่อะมันก็เหมาะสำหรับนะคะ คนมีเวลาน้อยๆ บางทีเราอาจจะแบบอยู่ที่บ้านทำอาหารพิเศษนิดนึงนะคะ ก็ได้ นี่คือเป็นไอเดียนะคะ ประยุกต์อาหารเดี๋ยวนี้ ถ้าเราทำมัวมานั่งตำพริกแกงเองมันก็คงจะช้า
ไม่อร่อย
เราก็ต้องมีวิธีใช่ไหมคะเป็นอาหารของคนยุคใหม่เนาะ
ใช่ใช่ คนเมือง
คนเมือง
ครับอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะครับ
ค่ะ
ตามมาด้วยเห็ด ฟิลูเล่นะครับ
เห็ดฟิวเล่นะคะ
ใส่เยอะเลยชอบ
ใส่เยอะๆเลยชอบเหมือนกัน เอ๊ะจริงๆแล้วโครงการหลวงก็มีเห็ดอย่างอื่นด้วยเห็ดเหมือนกันนะคะเห็ดหลากหลายทำไมคุณขามเลือกเป็นเห็ดฟิวเล่ล่ะคะ
ครับมีเยอะครับ ปีนี้โครงการหลวงเขาเรียกว่าโปรโมทนะครับมีเห็ดฟิลูเล่ แล้วก็ ฟักทองมินินะครับเราก็เริ่มใช้สิ่งที่เขาโปรโมทกัน
ค่ะ ค่ะ ฟักทอง ที่ทางโครงการหลวงโปรโมท มะเขือเทศ5สีเห็ดฟิวเล่นะคะ แล้วก็เมื่อกี้อะไรนะคะฟักทองจิ๋วนะคะ
ฟักทอง
mini ฟักทอง mini pumpkin
ขอ
กุ้งก้ามแดงนี่ เป็นพิเศษเลยนะคะว่าเนื้อหนึบๆมากเลยเมื่อกี้ จับดูแล้ว
โอเคอันนี้ร้อน
ร้อนเลยอ่ะ
เพิ่มไฟ โอเคอันนี้ไฟแล้วอันนี้สี่
โอเคค่ะ เพราะว่าหม้อค่อนข้างจะใหญ่นะคะ มันไม่ติดเลยอ่ะไฟ
ไม่ครับนี่สี่แล้ว
ติดปะ ไม่ติดเลย
ไฟยังไม่ขึ้นเลย
ไฟไม่ขึ้น
โอเค
อ่ะค่ะ
อันนี้ขึ้น อันนี้ร้อนแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ ครัวเนี่ยมาไว้ตรงนี้เลยกลางห้างเลย นะคะสีสดมากๆเลยเดี๋ยวให้น้องช่วยยกหม้อนี้ดู นะคะเดี๋ยวให้น้องไม้นะคะช่วยเอายกหม้อให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะออกมาเป็นสีแบบนี้นะคะ ที่เรากำลังสาธิตกันอยู่ก็คือ เมนูข้าวกล้องดอย กุ้งก้างแดง ก็ฟู้ดนะคะ อาหารทานหยิบทานเป็นคำๆด้วยมือได้นะคะ สุทธิพงษ์สุริยะ food stylist ของเรา เป็นผู้คิดค้นสูตรนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
จริงๆแล้วเรา